ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมในเกม The Wild Darkness นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นนะครับ แต่ว่าผมจะมาสอนวิธีการตีบวกของ จนทำให้เรานั้น มี damage ที่มหาศาลกลายเป็นเทพเจ้าแห่งเกมนี้ไปเลยก็ว่าได้นะครับ ทีนี้เนี่ยวิธีการทำเนี่ยเราจะต้องเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังทีละขั้นตอนแล้วกันนะครับ อืมอันดับแรกนะครับ เราต้อง เล่นไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะมีสิ่งที่เรียกว่า โต๊ะตีบวกนะครับ หรือก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ Magic อี คิว พี ที ตัวนี้นะครับ ถ้าเรามีโต๊ะนี้เมื่อไหร่เนี่ย เราถึงจะเริ่มการตีบวกได้นะครับ ซึ่ง การตีบวกเนี่ย อันนี้คือผมสร้างมาแล้วนะครับ มันคือเมนูอันนี้นะครับ เมนูนี้คือเมนู transform ซึ่งเมนู transform เนี่ย ถ้าจะให้พูดก็คือ มันจะเป็นการเอา option จากอีกอันนึงมาใส่อีกอันนึงนะครับ ครับผม ก็ ทำไมผมถึงบอกว่า damage หมื่นกว่า อันนี้ดูนะครับ อันนี้คือดาบที่ผมใช้อยู่นะครับ เป็นดาบยังจริงๆมันยังทำได้ต่ออีกนะครับ ตอนนี้มันบวกเจ็ดสิบนะครับ แต่จริงๆแล้วมันยังทำขึ้นไปได้เรื่อยๆ แต่ทำไมบวกเจ็ดสิบแล้วถึง damage หมื่นกว่าได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมดูก่อนละกันนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะ ถอดของทั้งหมด ที่มีออกนะครับ นี่ก็ถ้าผมถอดอุปกรณ์อื่นๆออกเนี่ยดาบของผมจะ damage อยู่แค่ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เท่านั้นนะครับ เนื่องด้วยสิ่งที่ผมทำก็คือ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดู status นะครับ status ของผมตอนนี้คือประมาณ strength สิบหกนะครับ แต่ว่าถ้าเราใส่ของทั้งหมดเนี่ย ชิ้นหนึ่งตอนนี้รู้สึกว่า strength จะบวกสองนะครับ ก็ใส่ไป ใส่ไปนะครับ ใส่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะอันนี้ครบทุกชิ้นนะครับ เนี่ย ผมจะให้ดูทุกทุกอันเนี่ยจะมี option ที่เขียนว่า strong นะครับ ก็คือจะบวก strength สอง อันนี้ผมมุ่งเน้นบวกไปที่ดาบเนาะ เพราะอย่างอื่นก็คือยังไม่ได้ทำเลยนะครับ เนี่ยทุกอันจะมี strong หมดเลยนะครับ ยกเว้นแต่เสื้อของผมเนี่ยจะมี Gym Rat อีกอันหนึ่ง ซึ่งเป็นการบวก strength แล้วลบ int ทำให้ได้ strength ขึ้นมาอีกนะครับ เฉพาะเสื้อเนี่ยบวก strength ทั้งหมดสี่นะครับ toughness บวกหนึ่ง strong บวกสองแล้วก็ Gem Rat บวกอีกหนึ่งนะครับ จะบวกสี่ point พอเราใส่ ไปเยอะๆเนี่ย damage ก็จะขึ้นทะลุ ไปอย่างมหาศาลนะครับ ตอนนี้ damage หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ ซึ่ง strength ผมอยู่ที่ประมาณสามสิบนะครับ อืม ประมาณนี้วิธีการนะครับ วิธีการเดี๋ยวผมจะสอนให้ท่านผู้ชม แบบง่ายๆแล้วกันนะครับ อย่างแรกเนี่ยให้ท่านผู้ชมออกไปตัดไม้นะครับ ซึ่ง ซึ่ง ผมก็พอจะมีไม้อยู่ ผมจะไปเอาไม้ในคลังผมมาทำให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลามากเนาะ ไม้เอามากองหนึ่งพอแล้วกันนะครับ ยี่สิบอัน แล้วก็ เราไปทำกันในบ้านตีบวกผมนะครับ ในบ้านเรา บ้านเรานะจ๊ะ อ่ะ ทีนี้นะครับ วิธีการนะครับ คือให้เราเอาไม้อันนี้นะครับ ไม้ ไม้โง่ๆเนี่ย <laughs> เอามาคราฟอาวุธนะครับ ที่ชื่อว่านี่ที่เป็นคาถานะครับ มันจะใช้ไม้หนึ่งอันนะครับผม ก็คราฟไปรัวๆนะครับ มีประมาณสิบแล้ว อ่ะ เอามายี่สิบก่อนนะ อ่ะ พอผมได้มายี่สิบเนี่ย ให้เราสังเกตนะครับ อย่างแรกที่ผมแนะนำนะครับ ถ้าเจออันนี้อันบนไม่ต้องดูนะครับ อันบนเป็น skill ของคาถานะครับ ไม่มีผลอะไรอยู่แล้ว ให้เราดูอันล่างนะครับ อันล่างคือ option ที่เราจะได้ติดตัวไปด้วยนะครับ อย่างนี้บวก เอ จี สอง อย่างนี้นี่นี่มี strong เห็นไหมครับ มี strong สองอย่างเงี้ย ควรเก็บไว้นะครับ ถ้าเจอคาถาที่ได้ strong ควรเก็บไว้นะครับ แล้วก็อันอื่นก็แล้วแต่เรานะครับ ทีนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องการบวกของก่อนแล้วกันนะครับ คือการบวกของเนี่ยเดี๋ยวผมถอดอาวุธมานะครับ อืม ก็โดยปกติอาวุธทั่วไปเนี่ย มันจะมี option หลักนะครับ กับ option เสริม อันนี้พูดถึงอาวุธสีส้มเท่านั้นนะครับ อาวุธจริงๆอาวุธสีน้ำเงินก็ทำได้นะครับ อาวุธสีน้ำเงินก็จะมี option หลักกับ option เสริมเหมือนกัน อาวุธสีส้มเนี่ยจะมี option หลักกี่อันก็แล้วแต่มันนะครับ แต่จะมี option เสริมอีกสองอัน ในที่นี้ดาบผมเนี่ยเป็น Increase Weight กับ Strong นะครับ ซึ่งปกติถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยจะมี option เสริมแค่อันเดียวนะครับ อืม ประมาณนี้ ทีนี้เนี่ยการโอนถ่าย status จากอาวุธนะครับ สมมุติว่าเป็นคาถาที่ติด Strong เมื่อกี้นะครับ อืม อันนี้ การโอนถ่ายเนี่ย อันนี้เป็นคาถาบวกหนึ่งเนาะ แล้วก็มีติด strong อยู่ข้างล่างนะครับ ถ้าเราเอาคาถานี้ไปบวกกับดาบอันเมื่อกี้ ถ้าบวกติดนะครับ ไม่ไม่ใช่ถ้าบวกติด มัน มันจะมีสองกรณีคือบวกติดแบบได้ option ไปด้วยกับบวกติดแบบไม่ได้ option ไปด้วยนะครับ ถ้าบวกติดแบบไม่ได้ option ไปด้วยเนี่ย ก็จะจะทำให้ดาบของเราเนี่ยบวกขึ้นมาอีกหนึ่งนะครับ อืมถ้าเราใช้คาถาบวกหนึ่งก็จะบวกขึ้นมาอีกหนึ่งถ้าใช้คาถาบวกสองก็จะบวกขึ้นมาสองนะครับ ถ้าใช้ถ้าใช้คาถาติดลบ ดาบของเราก็จะลดบวกลงนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ทีนี้เนี่ยไอ option เนี่ยไอ option strong เนี่ยมันมีโอกาสทั้งจะไปด้วยกับไม่ไปด้วยนะครับ ในกรณีที่มันไปด้วยเนี่ย มันก็จะไปอยู่แทน option เสริม ไปอยู่แทน increase weight หรืออยู่แทน strong สมมตินะ สมมติว่าอันข้างล่างไม่ใช่ strong นะ มันก็จะไปอยู่แทนสองอันนี้นะครับ ซึ่งผมมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงมัน อืม ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือการตีบวก ถ้ามันไม่ ถ้ามันไม่มาด้วยก็คือไม่มาด้วยนะครับ เราก็จะได้แค่บวกเพิ่มเฉยๆจะแต่ option เราจะไม่เปลี่ยนนะครับ อืม ทีนี้เราเวลาเราจะตีบวกเนี่ย มาดูที่โต๊ะนะครับ เราจะต้องใส่อันที่เราอยากบวกไว้ข้างซ้ายนะครับ แล้วก็อันที่เราต้องการเอาไปใส่ สมมติอันนี้เป็นอันที่มี strong เนาะอยู่ทางขวาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต้องใช้ mana mod นะครับ mana mod เนี่ยขึ้นอยู่กับอาวุธของเราหรือชุดของเรานะครับ ว่ามันจะใช้กี่อันอันนี้ก็แล้วแต่ชิ้นนะครับ ทีนี้ mana mod หาจากไหนครับ mana mod ก็หาจากคาถาที่เรา craft craft มานี่แหละครับคาถาที่เรา craft craft มาเนี่ยเราก็กดทำลายทิ้งนะครับ หรือ dismantle ตรงนี้นะครับ กดไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีโอกาส drop mana mod อันนี้ผมโชคดีนะครับ ได้มาหนึ่งอันละ สมมติผมกด กด กด กดให้หมดเลยแล้วกัน อันนี้ผมจะเอา strong ทิ้งไปนะครับ เพราะว่าผมมี strong อยู่แล้ว เดี๋ยวมันจะทำให้ท่านผู้ชมสับสนนะ ผมกดออกให้หมดเลยแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเอาอันที่อยู่ในคลังมาแล้วครับ กดดิสให้หมดเลยครับ อันนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นเมาส์คือผมใช้โปรแกรมในคอมในการอัดนะครับ ตอนนี้ผมได้มาห้าเมตรแล้ว สามารถตีบวกได้เนาะ ทีนี้นะครับ ผมจะเอา อ่ะ Dancing Flame แล้วกัน อันนี้นะครับ ลองมาตีบวกให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยดาบผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกรอบนะครับ ดาบผมเนี่ยบวกเจ็ดสิบอยู่นะครับ มี Increase Weight กับ Strong นะครับ ผมจะเอาคาถาบวกสองนะครับ ที่มี Dancing Flame อยู่นะครับ แล้วเราเรามาบวกกันว่าผลที่ได้จะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ เอาดาบไว้ทางซ้ายนะครับ แล้วก็คาถาบวกสองไว้ทางขวานะครับ ดาบบวกเจ็ดสิบอยู่นะครับ กด Enchant ไปครับ ตอนนี้ดาบกลายเป็นบวกเจ็ดสิบสองเห็นไหมครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ Strong เปลี่ยนเป็น Dancing Flame นะครับ ก็คืออันเนี้ยคือในกรณีที่ผมได้ได้ option มาด้วยนะครับ มันจะมีโอกาสที่ option Dancing Flame เนี่ยจะไม่มา แต่ว่าบวกด้านบนเนี่ยจะเปลี่ยนนะครับ อืม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการตีบวกนะครับ ซึ่งถ้าเทียบแล้วพอ strong หายไปปุ๊บเห็นปะ damage ผมหายไปตั้งเยอะทั้งที่บวกเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะงั้น op ที่สำคัญที่สุดสำหรับอาวุธหรือของทุกชิ้นนะครับผมแนะนำเป็น strong นะครับ strong เท่านั้นที่จะทำให้เราตีแรงโคตรๆนะครับ ทีนี้อ่ะยังไงผมก็บวกไปแล้วเดี๋ยวผมค่อยไปทำ strong ใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็จะกระตุกกระตุกนิดนึงในคอม ในอันนี้ผมก็ใช้โปรแกรมน็อกเนาะยิ่งในโทรศัพท์ผมไม่ต้องพูดถึงนะครับ อัดไม่ได้แน่นอนอ่ะผมจะลองไปตีมอนให้ดูนะครับ สมมติมีกระต่ายอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ผมจะลองปาดาบนะครับ โอ้ damage เก้าพันแปดนะครับ damage พันหกนะครับเมื่อกี้อ่ะตัวนี้ damage พันสี่นะครับ มีมาสามพันนะครับเซอร์ไพรส์นะครับเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยนี่น่าจะเป็นเพราะว่ามันใช้ดาบมาที่สองปานะคิดว่าผมหามอนกันนะห้าหมื่นนะครับ แล้วเดี๋ยวผมผมเดินให้ skill มัน cooldown อันนี้ตีธรรมดาดูหมื่นกว่านะครับ ปลานี้ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ตีธรรมดาพันกว่านะครับปลานะครับสองหมื่นแปดพันนะครับ โอเคก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับการบวกของนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู status โดยรวมอีกทีหนึ่งอันนี้ strength มันลดไปสองเนาะมันเลยทำให้ damage ลดลงไปอีกนะครับ อืมก็ประมาณนี้นะครับถ้าถ้าผม ไปตีบอสตอนนี้ผมบอกเลยบอสขี้แตกแน่นอนนะครับเพราะว่าปกติอะปกตินะครับ ปกติถ้าเล่นมาถึงขั้นที่อยู่ประมาณผมเนี่ย คือผมก็ยังไม่ได้ไปตีพวก Dark Lord พวกอะไรนะ เนี่ยผมจะถอดให้ดู damage เราจะประมาณร้อยสองร้อยประมาณเนี้ย นี่ขนาดดาบบวกสิบสามถือว่าเยอะมากแล้วนะถ้าเราไม่ไม่ฟาร์มนะครับ ถือว่าดาบบวกสิบสามนี่ถือว่าโหดมาก damage ยังแค่สองร้อยเองอะ แต่ดาบดาบที่ผมใช้อะ damage ถึงหนึ่งหมื่นสี่พันนะครับ เพราะงั้นแล้วคือโหดมากๆนะครับ พูดแล้วก็อืม คือฟาร์มมาขนาดนี้บอสก็ไม่สู้แล้วครับ โอเคครับผมก็ อันนี้ก็เป็นวิธีการบวกสำหรับเกมนี้นะครับแบบ ง่ายๆสไตล์ผมเอง นะครับทุกชิ้นให้ติด strong นะครับย้ำอีกครั้ง นะครับผมแล้ว damage ก็จะมหาศาลนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันใครเล่นเกมนี้ตามผมอยู่ก็ตามๆมานะครับช่วงนี้ผมก็ติดเกมมือถือเกมนี้อยู่เพราะงั้นก็อาจจะมีช่วงที่ผมแบบ มาไลฟ์ช้าบ้างอะไรแบบนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็อีกไม่นานผมคงเล่นเกมนี้จบอ่ะ นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบายจ้า